เวทีในงานประชาสัมพันธ์บริษัทเสียงดนตรีบรรเลง ชุดไฟเวทีเปล่งประกายตามจังหวะเดินของผู้เข้าร่วมเดินแบบ หนึ่งในนั้นคือ เชอรีน ที่ถูกเลือกให้เป็นตัวแทนของความงามและบุคลิกภาพขององค์กรเธอก้าวเดินอย่างมั่นใจ ใบหน้าคมเข้มตาคมขลับริมฝีปากสีกุหลาบ และโครงหน้าโดดเด่นราวกับนางแบบผิวแทนจากรันเวย์ระดับโลกจากมุมล่างหน้าเวที สรัน CEO วัย ห้าสิบ หน้านิ่งขรึมตามแบบฉบับผู้บริหารระดับสูง จ้องมองเธออย่างไม่วางตา แม้จะพยายามวางท่าทีเฉยชา แต่แววตาเขากลับไหววูบทุกครั้งที่เชอรีนสบตาและยิ้มให้ขณะหมุนตัวบนเวทีพี่ท็อป เลขากระซิบ บอสครับ แสงไฟเวทีสะท้อนเข้าตาบอส หรือแสงจากน้องเชอรีนครับ เนี่ย สรันไม่ตอบอะไรนอกจากเหยียดยิ้มน้อยๆ แล้วยกแก้วน้ำขึ้นจิบแก้เก้อตอนท้ายของงาน มีการรวมตัวถ่ายภาพกลุ่มของผู้เข้าร่วมเดินแบบกับผู้บริหาร สรันยืนข้างเชอรีนโดยบังเอิญ มือของเขาเฉียดใกล้หลังเธอในจังหวะที่กล้องนับถอยหลังเชอรีน คิดในใจ ทำไมต้องใจเต้นกับภาพหมู่แบบนี้นะกล้องแชะ จังหวะนั้นเธอผลอยิ้มกว้างขณะสรันหันมามองพร้อมหัวเราะเบาๆเดินแบบเก่งเหมือนเคยฝึกมาโดยเฉพาะ เชอรีน ยิ้มบางหันหน้ากลับเล็กน้อย ไม่ได้ฝึกค่ะ แต่ก็พยายามเต็มที่เพราะรู้ว่ามีคนดูอยู่ข้างล่าง สรัน แอบเลิกคิ้ว หมายถึงใคร ก็ท่านประธานนั่นแหละค่ะ สรัน พูดต่อเบาๆ หึ พูดเก่งเกินไปแล้วนะเรา เชอรีน เขินแต่อมยิ้มตอบกลับ ขอแค่วันนี้นะคะ พรุ่งนี้จะกลับไปเป็นพนักงานเรียบร้อยเหมือนเดิม สรันพูดเรียบแต่เสียงอ่อนลง บางทีอาจไม่ต้องกลับไปเหมือนเดิมก็ได้ รอยยิ้มนั้นถูกจับภาพไว้เรียบร้อย ไม่ใช่แค่ในกล้องแต่ในใจของเขาด้วยเสียงแฟนคลับหลังงานจบไม่เงียบเลยค่ะ ต่อไปนี้คือเสียงกระซิบกระซาบจากแฟนคลับออนไลน์อะไรคะเนี่ยทำไมยืนใกล้กันขนาดนี้ห่างแค่ลมหายใจเองทีมเชอรันสารภาพตรงนี้ว่าเวลาเขินจนต้องปิดตาดูภาพนี้ ห้าห้าห้า ไอ จี Story จากแฟนคลับ repost ภาพถ่ายตอนเชอรีนยิ้มขณะสรันหันมามองเรือเชอรันไม่ล่มแล้ว ทีมเชอรัน